จ้ะขอน้ำมนต์หน่อยดิ ใกล้ๆปากนะคะ
ชื่อนางกุสุมาราลองสนามค่ะ
ปัญหาของชีวิตคืออะไรบ้าง
ไม่มีอะไรหลวงพ่อ
ไม่มีอะไรเลยสุขภาพโอเค
อยากมาค่ะโอเคค่ะ
การงานการเงินโอเคพอไปได้
โอเค ค่ะก็อยาก
ครอบครัวโอเค
โอเคค่ะ
แต่ว่ามีเรื่องเด็กแท้งไปสองคน
อ่านั้นอยากมาถามว่าจัดงานบูชาน่ะถูกต้องไหมแล้วก็พอดี ว่าลูกอะแท้งไปโดยไม่ได้เจตนา
ก็คือแท้งไปสองคนโดยไม่เราไม่ได้ไปตั้งใจทำให้เขาใช่ไหมเขาตายไปเองใช่ไหม
สองคน จ้ะ ไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
อายุเขาเยอะแล้วค่ะตอนท้องอะค่ะ
<laughs> ตอนท้องอ่ะ
เข้าใจแต่ว่าเราไม่ได้เจตนาว่า
ค่ะ
จะให้เด็กจะต้องจากไป
จ้ะ
คราวนี้เขาไปไม่ได้ด้วยสภาพเรา
ก็คืออันนี้คือเป็นของเสริมเนาะตอนนั้นคือหลวงพ่อพุทโธ
สภาพร่างกายเราไม่พร้อม
คือ
ใช่ไหมผู้หญิงอายุมาก
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ก็คืออันนั้นหลวงพ่อพุทโธได้ได้พาทำส่งส่งลูกไปเกิดแล้วเลย
เขาบอกว่าหลวงพ่อพุทโธได้ทำพิธีส่งลูกเขาไปเกิดแล้ว
อ่า อันนั้นค่ะ
อ้าว <coughs> ไม่เป็นไรก็เกิดแล้วก็ดีแต่คราวนี้มีเรื่องครอบครู มาอีกสองขันใช่ไหม
ก็ค่ะก็ว่าตอนนั้นอยากถามอ่าหลวงพ่อว่าลูกทำถูกไหมเพราะว่าครูบาอาจารย์เสียแล้วทีนี้ก็เลยอ่าท่านเลยสั่งไว้ว่าให้บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็เลยไม่
เทพทันใจ
อ่า
บูชาพระรัตนตรัย
อ่า
บูชาพระรัตนตรัย
จ้าก็ตั้งแต่ท่านเสียมาก็ทำพิธีวันวิสาขะมาทุกปี
อ่าอ่าอาเป็นว่า
จ้าก็เลยว่าถูกไหม
อาเป็นว่า
<laughs> ถูกไหม
คือตอนนี้หันหน้ามาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว
จ้า
เรื่องการครอบครูอะไรต่างๆเราก็ขอยุติเจ้าไป
ก็คือว่าเราทำบูชาเองไม่ได้ไปให้ใครแตะต้องเลยว่าถูกไหมอยากถามจะถามเทวดา
อ้าวอ้าว อ้าว ท่านเทวดาเด็กสองคนอยาก แม่อยากให้ไปเกิดรวมทั้งขันครอบครูอะไรต่างๆนี้ ให้รวมทีเดียวเลย จะต้องใช้เวลากี่วันหมดขาดกันไปเลย
หมดขาดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กสองคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
เด็กสองคนสามสิบวันนั่นแหละครับ ขันครูอีกหนาใช่ไหมแล
อะ ใช่แล้ว
อีกสิบห้าวันแหละท่านเอ๋ย
ทั้งหมดเป็นสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันทำได้ไหมคะ
สี่สิบห้าวันทำได้ไหม
ทำได้แต่ทำเป็นตอนได้ไหมคะเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่บ้านเลย
เขาทำเป็นแบ่งอะค่ะเป็น
แบ่งได้
แบ่ง
เป็น
ไหมคะ
เป็นกี่ช่วงแบ่งเป็นสองช่วงหรือสามช่วงหรือ
ช่วง
เอาเป็นสามช่วงได้ไหมคะหลวงพ่อไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ไง ขอแบ่งเป็นครั้งละสิบห้าวันครั้งละสิบห้าวันครั้งละสิบห้าวันได้ไหมท่านเทวดา
ไม่ควรแบ่งนะท่านเอ๋ยแต่ใจเลยเถิดหนาไหนๆจะทำความดีสักคราให้กรรมนั้นหนาหลุดพ้นนั่นแหละอย่าแบ่งเลยขอเตือนเจ้าอย่าแบ่งเอาแต่ใจเรานั่นหนาทำให้เขาไปเกิดเถิดคราชีวิตหนาจะได้ไม่ติดขัดแล
เธอจะได้ดีเองอ่ะเข้าใจเปล่า
ค่ะหลวงพ่อ สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันไปเลยเขาก็อยู่กันสองสามเดือนเขาก็อยู่กันไป ไม่เป็นปัญหาหรอก
มันไม่มีใครอยู่บ้าน มัน
เขาบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
จะหมาหมาหมาอีก
หมาแมวอะไรเขาเนี่ย
แมวสิบกว่าที่ดูแลแล้วก็หมาสิบกว่า
อ่าไม่ไม่รู้ถ้า
ก็ก็ต้องหาคน
จะเลือกหมากันใช่ไหม ถ้าเลือกหมาไซก็แล้วแต่หนา
ไม่หรอก
พูดความจริงนั่นแหละครับคิดเอาหนามนุษย์เอ๋ย
ไม่รู้เธอก็ไปฝากใครเลี้ยงแล้วกันตามนี้แหละ
สี่สิบห้า
เธอจะไม่ทำก็ได้ทำก็ได้มันก็อยู่ชีวิตเธอแต่ท่านเทวดาเขาแนะนำแล้วว่าชีวิตจะดีขึ้นไม่ได้จบลง
ค่ะ ทำค่ะแต่ว่าขอขอผ่อนผันเพราะว่าพี่สาวก็แก่แล้วที่อยู่ก็คือไม่มีใครดูแลคือดูแลให้แก
ถ้าให้ดวงวิญญาณอ้างท่านเอ๋ยจะขอผ่อนเลยได้บ้างไหมหนาให้ดวงวิญญาณอ้างหน่อยละค่ะขอถีบ
อ่างี้
ขอทำที่บ้านได้ไหมคะ
อะไรนะ
มารับศีลที่บ้านได้ไหม
ขอทำที่บ้านค่ะ
ไปไหนก็ไปเลยไปทำได้โดดอ่ะเธอทำผ่านไม่ผ่านก็เรื่องของเธอ
อ๋อค่ะ ค่ะเพราะว่าเคยทำที่บ้านตอนช่วง
นี่ท่านเทวดาเขาแนะนำแล้วว่าทำทีเดียวจบชีวิตจะได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะก็จะได้ทำถือศีลแปดทีเดียวที่บ้านเลย
แล้วแต่เธอเธอทำที่ไหนก็ได้ตั้งใจทำแล้วกันเข้าใจเปล่า
ค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่บ้านจริงเพราะว่าเนื้อที่มัน
อาอาอาไปเธอดูวิดีโอมาบ้างหรือเปล่า
เคยดูวีโอที่นี่อยู่ค่ะ
อาอาตามนี้แหละ
จ้า
นะเขาไม่ไม่เขาไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่ถ้าจะมาเธอจะมาถามเขาว่าอะไรดีทำได้ยังไงเขาก็บอกว่าแบบนี้แล้วจะได้จบเธอจะบอกว่าขออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นก็แล้วแต่เธอไม่ทำก็ไม่มีใครว่าเธอเข้าใจยัง
ทำกับหลวงพ่อ <laughs> ทำก็ทำ
ไปได้ อ่าอ่าอ่า เอาชื่ออะไรท่านเทวดา
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยอ่า
แต่หลวงพ่อให้ตั้งสมมติ
ครับหลวงตา
อ่า บอกไปเลยชื่อ
ทองสุขกับทองใส
อ่าทองสุขทองใส อ้าว แล้ว กินอะไรกันบ้างทั้งหมดเลย
กินข้าวหลวงตา
บอกไป
กินข้าวครับข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก็ได้ข้าวเหนียวส้มตำก็ได้ครับข้าวเหนียวไก่ย่างก็ได้ครับ
อ้าว อ้าว เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
เออ
เอาชุดเด็กทั่วไปที่ใส่อยู่ในบ้านง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยืดครับ
อ้าวเสกทั่วไป อ่าสองคนอ้าวปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยบอกมา
ไปเต่าสองตัวกบสองตัวหอยขมสองโลครับหลวงตา
อ้าวโอเคสังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสองชุดครับ
อ่าสองชุดได้อ่า
ครับ
ไปรอเลยเขาบวชที่บ้านตามนี้ บ๊ายบาย
ชาวบ้านมาจะได้ไปเหมือนคนอื่นนะ
อ่าไม่เป็นไรไปลุ้นนะเดี๋ยวเป็นไงก็ว่ากันทีหลังแล้วกันเขาไม่สะดวกตามนี้
ครับ
บ๊ายบายไปได้
แล้วแต่พรหมลิขิตนะ
อะไรนะ
แล้วแต่พรหมลิขิตค่ะ
แล้วแต่พรหมลิขิต แล้วแต่พรหมลิขิต
ถูกต้อง ตามนี้
ครับ
บ๊ายบาย
แล้วแต่ชะตากรรม